ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะพี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ คนที่หนึ่งกับคนที่สองนะคะโอกาส ความรักเข้ามาพร้อมกัน ทั้งสองคนคุณจะเลือกคนไหนดีคนที่หนึ่งหรือคนที่สองนะคะ เนาะอีกคนก็ดีอีกคนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณนึกไว้ในใจว่าจะให้ใครเป็นคนที่หนึ่งและให้ใครเป็นคนที่สองพี่หมอจะเปิดไพ่ให้2ชุดนะชุดละ4ใบนะคะด้านนี้นะคะคนที่1ด้านล่างคนที่2นะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะจะเปิดให้คนละ4ใบนะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อ่ะนึกถึงคนแรกไว้ก่อนเลยคนแรกนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ตรงนี้นะคนที่หนึ่งค่ะ คนที่หนึ่ง ไพ่ขึ้น9ถ้วยว้าวคนนี้หน้าที่การงานดีตำแหน่งดีฐานะดี ดูอบอุ่นดูเป็นผู้ใหญ่นะอ่ะมาดูกันรวมๆดูว่าเขาเป็นยังไงต่อไปว้าวยุ่งกับงานมากเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจเลยทีเดียวมีเจ้าของธุรกิจนะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคนนี้บอกเลย เพราะเน้นงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบนิดหนึ่งนะคะอ่ะใบที่3ขึ้นไพ่ราชินีเหรียญแปลว่าครอบครัวพื้นฐานค่อนข้างมีฐานะนะคะแต่คนนี้จะบอกนิดนึงให้ระวังเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์นิดนึงอาจจะมีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วเพราะขึ้นไพ่ราชินีแบบนี้พี่หมอกลัวจะมีเจ้าของนะคนแรกนะคะมีเงินมีฐานะธุรกิจการงานดีแต่มีเจ้าของแล้วไพ่ควีนเหรียญมาใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of the Cup นะคะเป็นคนที่รู้สึกว่าเอาใจคนอื่นเก่งแล้วก็เป็นสายเปย์เลยทีเดียวคนนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกหลงรักได้ไพ่ Queen of the Cup ขึ้นมาแปลว่าเป็นคนที่ทำให้ผู้หญิงหลงรักได้เป็นคนที่มีเสน่ห์เลยทีเดียวแหละนะคือคนแรกเนี่ยพี่หมอบอกเลยทุกอย่างโอเคหมดอะงานโอเค เรื่องการเปย์เราโอเคเรื่องการไม่เห็นแก่ตัวโอเคนะคะเรื่องการไม่เห็นแก่ตัวนี่หมายถึงการไม่เห็นแก่ตัวเรื่อง พาคุณไปเดทไปกินข้าวก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่เปย์ให้คุณตลอดทุ่มเทตลอดคุณอยากได้ของขวัญอะไรคือให้คุณต้องการอะไรคือโอนคือจ่ายให้ตลอดนะคะไม่คิดเยอะนะการงานดีฐานะดีงานก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยว่างเลยจริงๆนะคะแต่เสียอยู่อย่างเดียวผู้ชายคนนี้คือดีหมดแต่เสียเรื่องสถานะ ความโสด อาจจะโสดไม่ชัดเจนอาจจะมีครอบครัวแต่แยกกันอยู่แต่ก็ถือว่าไม่โสดนะคะแต่ก็เหมือนเขาก็ยังไม่ได้เลิกลากันยังดูแลรับผิดชอบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจเข้าไปในบ้านนี้บอกกันเลยก่อนเลยนะว่าคนแรกเนี่ย ค่อนข้างอึดอัดใจก็แล้วกันแต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินผลประโยชน์คือชิลๆสบายมากแต่ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์คุณจะอึดอัดใจ ถ้าเป็นไปได้พี่หมอไม่แนะนำถ้าไม่โสดเนี่ยคือเข้าไปมันไม่มีปัญหาวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาวันข้างหน้าวันนี้ไม่รักวันหน้ารักมาแล้วความสัมพันธ์จะอึดอัด เพราะฉะนั้นพี่หมออยากให้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ถ้ารู้ว่ามีเจ้าของแล้ว ถึงจะเงินหนา ถึงจะเปย์หนักถอยดีกว่า เพราะว่าจริงๆคุณก็อาจจะมีโอกาสที่เจอคนที่ทั้งโสดด้วยและทั้งเปย์ทั้งทุ่มเทกับคุณด้วยก็ได้ แล้วมันว้าวมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะเนี้ย คนแรกเนี่ยให้ถอยดีกว่านะ คุณอาจจะเจอคนที่ดีแล้วมันใช่จริงๆนะคะ มันดีมากมันก็น่าเสียดายมากแต่สถานะไม่ชัดเจนบางทีก็ต้องปล่อยไปนะคะ อันนี้เป็นคนที่หนึ่งนะคะ จริงๆไม่แนะนำให้รับไว้หรือเดินต่ออยากให้หยุดความสัมพันธ์แล้วมองหาอะไรใหม่ๆนะคะไพ่คนที่หนึ่งก็ผ่านไปตอนนี้อธิษฐานในใจเลยจะให้ใครเป็นคนที่สอง คนที่สองมาดูกันไพ่ใบแรก คนที่สองขึ้นไพ่เหนื่อยเป็นคนทำงานทุ่มเทมากคนนี้นะก็สถานะก็ปานกลางไม่ได้มีมากไม่ได้รวยมากไม่ได้ฐานะแบบมั่งมีแต่ถือว่าเป็นคนที่ทุ่มเททำอะไรแบบเต็มที่คือคนแบบนี้พี่หมอบอกเลยคนแรกเนี่ย วันนี้ไม่รวยวันหน้ามีโอกาสรวยมีโอกาสขยับ ฐานะของเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ยอมแพ้ไพ่ใบนี้หมายต่อสู้ฝ่าฟันกับงานและพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จนะคนที่สองก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งพอสมควรเป็นคนที่เก่งเหนื่อยไม่ย่อท้อเพราะไพ่ใบนี้มันหมายความว่าสู้กับงานวันนี้ไม่มีวันหน้าเขาอาจจะมีอะไรเงี้ยคนนี้ดีเลยทีเดียวนะคะตอนนี้มาดูใบที่สอง Empress เห็นไหมเขามีโอกาสจะขยับขยายเห็นไหมไพ่ราชามันขึ้นแล้วเขาก็เป็น สุภาพบุรุษให้เกียรติคุณมากอะไรก็ได้แล้วพูดจาดีกับคุณตลอดนะบางครั้งถึงจะเหนื่อยกับงานแค่ไหนแต่ก็พยายามหาเวลามาให้คุณหาเวลามาอยู่กับคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบตามหามองหาแบบเนี้ย อ่ะมาดูใบที่สาม ใบที่สามขึ้นไพ่ใบนี้เป็นคนที่รักครอบครัวด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับใครรักเดียวใจเดียวอยู่กับคนไหนก็มักจะอยู่กับคนนั้นไม่แบบเผื่อใจให้ใครผู้ชายคนนี้ไพ่ดีเนี่ยเห็นไหม10 เหรียญมันหมายถึงรักครอบครัวและจะทำทุกอย่างเพื่อคุณถึงจะมีไม่มากแต่พยายามหาจะให้คุณมีเท่าคนอื่น จะให้คุณได้เท่าคนอื่นพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองยอมเหนื่อยเพื่อที่ให้ครอบครัวสบายผู้ชายแบบนี้ว้าวอ่ะเนาะมาดูใบที่สี่สรุปเลยใบที่สี่ขึ้นไพ่เดอะฟูลก็แปลว่าบางครั้งเขาก็เป็นคนที่รักอิสระเหมือนกันเป็นคนที่ทำตามใจตัวเองแต่ก็มีแอบเอาแต่ใจนะแต่แอบเอาแต่ใจของเขาเนี่ยก็คือแบบเขาพยายามปรึกษาเราไพ่เดอะฟูลเนี่ยบางครั้งชอบอิสระแอบเอาแต่ใจอยากทำอะไรตามใจตัวเองนะรักอิสระนะคะแล้วก็บางครั้งการรักอิสระของเขาคือเขาไม่ได้ต่อต้านเรานะคนที่สองเนี่ยคือเขาจะปรึกษาเราพูดคุยกับเรา แล้วก็บางครั้งเนี่ยไพ่เดอะฟูลก็หมายความว่านั่นแหละเขาก็แบบจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนที่น้อยใจหน่อยก็แล้วกันไพ่ใบนี้นะคะแต่ถือว่าระหว่างไพ่คนที่หนึ่งชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองพี่หมอคิดว่าคนที่สองดีกว่าแล้วก็เกี่ยวเรื่องสถานะคือคนนี้โสดเลยนะหรือเคยมีแฟนมาก่อนอาจจะเคยมีแฟนมาก่อนแต่เขาตัดขาดไปแล้ว เขาตัดขาดไปแล้วเพราะเขามักจะโดนผู้หญิงแบบทำร้ายโดน คนเก่าทำร้ายมาจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้โดนคนเก่าทำร้ายมาเขาก็ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักเพราะเขาก็รู้สึกกลัวเขาจะเป็นคนที่รู้สึกกลัวหรือมีหวาดระแวงในใจเหมือนกันไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นนะคะพลังงานของไพ่บอกว่าระหว่างคนแรกกับคนสองคนสองดีกว่าถึงจะไม่แบบ ไม่ได้มีมากมายไม่ได้ฐานะรวยมากแต่ใจได้เต็มร้อยนะคนนู้นรวยฐานะดีการงานดีแต่ใจให้คุณ50มีครอบครัวแล้ว50นะคนนี้ไม่มีใครเลยถ้าจะเลือกนะพลังงานของไพ่บอกว่าให้เลือกคนที่สองนะคะถึงเขาจะเอาแต่ใจบ้างแต่เขามีความน่ารักของเขานะคนที่สองเนี่ยแล้วเขาเหมือนแบบฉันมีไม่เยอะอะฉันมีไม่มากแต่ฉันอยากให้พยายามให้มีเท่าไหร่ให้หมดอันนี้คือมี100ให้คุณหมด100อันนี้คือมีแบบสัก100ให้คุณ50ให้คุณได้ไม่หมดนะความสัมพันธ์ความรู้สึกมันต่างกันนะเพราะฉะนั้นจากพลังงานของไพ่ถ้าใครมีเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่และกำลังตัดสินใจนะ คือคุณไม่ได้คบซ้อนนะสถานะนี้หมายความว่า คุณกำลังเลือก นะคือเข้ามากำลังคุยกำลังไม่ได้ตัดสินใจแต่คุณกำลังคิดว่าจะไปต่อคนไหนดีแบบยาวๆก็ถ้าผ่านมาเห็นพลังงานนี้พี่หมอแนะนำว่าเป็นคนที่สองคนที่สองคุณนึกใครไว้คือคนนั้นแหละพลังงานของไพ่อยากบอกเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้คุณก็แล้วกันจะได้เดินหน้าแบบมั่นคงชัดเจนอย่าเดินสองทางเดี๋ยวจะเสียทั้งสองทางเดินทางเดียวไว้ที่มันดีที่สุดและยืนยาวนะคะโอเคพลังงานนี้ก็จบไปถ้าใครมีความรู้สึกว่ารักและชอบพลังงานนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามพี่หมอน้ำหวานได้และเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ